แฟนก็มาคุยกับเราว่าขอพาเพื่อนเข้ามาอยู่ในบ้านได้ไหม
อืม
เขาก็เอาแฟนของเขามาด้วยเขาก็มีลูกติด
ค่ะ
อยู่มาเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าแฟนเราอะเปลี่ยนไป
อืม
ไม่เคยใส่ใจเราเลยเพราะว่าช่วงนั้นล่ะเราก็มาตรวจว่าเราเป็นมะเร็ง
อืม
ก็จะมีป้าที่เขาเห็นใจเขาก็บอกว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ดูแปลกๆนะหมายถึงลูกของ
ค่ะ ลูกของเขา เพื่อน
ค่ะเราก็เลยถามไปตรงๆเลยไปติดผู้หญิงใช่ไหม เขาก็เลยตอบกลับมาว่า ก็คนที่มึงคิดนั่นแหละ ผู้หญิงก็บอกว่าเขาท้องนะ
อืม
แฟนเราก็เอาเรื่องตรงเนี้ยมาเป็นข้ออ้าง ในการที่จะไม่เลิกก็เริ่มแบบ มีปากเสียงกันเขาก็พุ่งหมัดเข้ามา
ค่ะ
ทำร้ายร่างกายกัน
โถแล้วภรรยาก็ไม่สบายอยู่
ใช่
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34